สมุนไพรไทยภูมิปัญญาทรงคุณค่าของไทยทางเลือกใหม่ของคนรักสุขภาพก้าวทันกระแสการดูแลสุขภาพและความงามที่ยั่งยืนในยุคดิจิทัลด้วยศาสตร์สมุนไพรไทยโดยแพทย์แพทย์แผนไทยและผู้เชี่ยวชาญพร้อมนวัตกรรมและงานวิจัยจากคณาจารย์คณะการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีในรายการ Health Me Herbs พบกันทุกวันพุธเวลา สิบสี่นาฬิกาทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะครับ เข้าสู่รายการ Health Me Herb นะครับ รายการที่จะนำเสนอการใช้สมุนไพรไทยในการดูแลสุขภาพและความงามนะครับ จากแพทย์แผนไทยนะครับ และก็ผู้เชี่ยวชาญจากคณะการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ เราจะพบกับคุณผู้ชมนะครับ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Innovation for Life วิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ สัปดาห์นี้พบกับผมเช่นเดิมครับ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กรวินวิทย์บุญพิสุทธินันท์หรืออาจารย์โด่งครับ และผู้เชี่ยวชาญของเราวันนี้นะครับ ท่านเคยมาแล้วนะครับ อาจารย์แพทย์แผนไทยรสลินทักษิณ สวัสดีครับอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์โด่งค่ะ
ครับสวัสดีครับ วันนี้นะ หัวข้อของอาจารย์น่าสนใจนะ คลายปวดด้วยสมุนไพรกระดูกไก่ดำ
ค่ะ
ไหนครับกระดูกไก่ของอาจารย์
ใช่ค่ะ ไหนคะ วันนี้มีไก่มาไหมคะ <laughs> ต้อง
มีไก่มาไหม
เว เวลายาจีน ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
อ่าเวลาเขาตุ๋นยาจีน เขาก็จะต้องใช้ไก่
ไก่ดำ
อาไก่ดำ
อ่าไก่ดำ
ใช่
แต่มันก็ดูแปลกๆนะ
เป็น
ไก่ดำ <laughs> ผมเคยกินแต่ไก่ขาว
<laughs>
ไก่ดำเหรอ
อ๋อ ใช่ค่ะ
มัน
ไก่ดำมีสรรพคุณทางยาเยอะใช่
อาจารย์ใช้ไก่ดำเหรอ อ่า
ไก่ดำใช่ค่ะแต่ไก่
อ่า อ่า เป็นของแผนจีน
ใช่ แผนจีนที่เวลาเขาตุ๋นยา ใช่ไหมคะ บำรุงร่างกาย
อ่า
ดูแลสุขภาพนู่นนี่นั่น จะเป็นไก่ดำ
อาจารย์จะมาสอนตุ๋นยาจีนเหรอวันนี้ <laughs> ตุน ตุ๋นยา
ไม่ วันนี้เราก็จะ เราก็ ไก่ดำเรา แต่ไก่ดำเราเป็นไงคะ เป็นพืช
ไง พืชไก่ดำ
ใช่ เป็นพืชไก่ดำ
มันชื่อกระดูกไก่ดำเลยเหรออาจารย์
ใช่ค่ะ
หลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ เพราะว่าคำว่ากระดูกไก่ไก่ดำเนาะ กระดูกไก่ดำเนี่ยมันน่าจะมา มันคือเป็นพืชนั่นเองนะครับ อาจารย์มีตัวอย่างด้วยใช่ไหม อาจารย์โชว์หน่อย
ใช่ ได้ เนี่ยนี่ไก่ดำของเรานะคะวันนี้
นะ สำหรับคุณผู้ฟังนะครับถ้าอยากจะ อ่าอยากจะรู้ว่าลักษณะของพืชกระดูกไก่ดำเป็นอย่างไรนะครับ
อา
อาจจะติดตามทาง Facebook หรือ TikTok นะครับ
ใช่ค่ะ
นะ YouTube ด้วยนะครับก็เราจะสามารถเห็นภาพได้นะครับลักษณะเป็นยังไงอาจารย์กระดูกไก่ดำ
ใช่ ใช่ค่ะ ลักษณะของกระดูกไก่ดำก็จะเป็นไม้ล้มลุกนะคะ แบบว่าไม่ใช่ไม้ยืนต้นเนาะ เป็นพืชล้มลุก เป็นแบบพุ่มนะคะ ทีนี้เขาก็จะ
อืม
อ่า ปักชำนะคะ เป็นปักชำ อ่า เวลาที่ขยายพันธุ์ก็จะเป็นการใช้กิ่งปักชำได้นะคะอา
เอากิ่งปักลงไปในดินเลย
ใช่ค่ะเอากิ่งแก่สักนิดหนึ่งอะค่ะแล้วก็ปักในดิน
อ่า
แล้วก็ อ่า ดูแลง่ายค่ะ แล้วก็ปลูกง่ายนะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะใช้ประโยชน์ ใช่ไหมคะ อันนี้ลักษณะของต้น เอาดูลักษณะต้นก่อนก็จะเป็นใบค่ะ ใบก็คือเป็นใบ อ่า คู่ขนานนะคะ แล้วก็ใบ ร ทรงรีนะคะ
อืม
อ่า ผู้ฟังจะสังเกตเห็น
รีเรียวด้วยนะรีเรียว
ใช่รีเรียวใช่
แล้วก็มีแบบขอบดำ
รีเรียวมี ใช่ ขอบดำใช่เส้นใบดำค่ะ
เส้นใบดำ เออดำจริงนะท่านผู้ฟัง
ดำไหมคะเออ
ท่านผู้ฟัง มันดำจริงๆดำแบบ
ใช่ค่ะ
เอ ดำเหมือนดำสนิทเลย
แล้วก็ใบเขาจะมันนะคะอาจารย์ใบ
อาไดใบมันอืม
บใบจะใบจะมันใช่ค่ะ เขามีดอกนะคะ มีดอก แล้วก็ลักษณะก้านอาจารย์จะเห็นชัด ๆ เลย อันนี้เหมือนกิ่ง เหมือน เหมือนแบบ อ่า เป็นกิ่ เป็น เป็นกระดูกที่แบบ เห็นไหมคะ
อา
เห็นลำต้นใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ดูจากจาก จากที่ผมสังเกตเนาะ ก็คือก้านของเขาเนี่ยจะดำสนิทมาหมดเลย
ใช่ เป็นสีดำ
ปกติถ้าเป็นพืชปกติก็จะเป็นสีเขียว
ใช
เนาะ จะเป็นสีเขียวเข้มอะไรนะ
่
แต่ว่าอันนี้คือสีออกเข้ม น้ำตาลเข้ม ๆออกดำเลยแหละ
ใช่ค่ะ ใช่
ถ้าท่านฟังเนาะ แล้วก็ทีนี้
เหมือนกระดูก
เอ่อ แล้วก็ลักษณะตามข้อครับ
ไก่
ผมเข้าใจว่าก็คงอาจจะเป็นลักษณะตามข้อเขาเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งมันจะเหมือนกระดูกไก่
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเล็กๆเรียว
ตรง ข้างในอา
ๆอา
มันก็เลยเรียกว่ากระดูกไก่ดำ
ใช่ค่ะ
เออ ตอนแรกที่ผมเข้ามา เอ๊ะ อาจารย์ สสงสัยจะใช้ไก่ดำหรือเปล่า
<chuckles> ใช่ <chuckles>
กระดูกยาจีน สรุปคือสมุนไพรชนิดนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ เราพบได้ที่ไหนบ้างอาจารย์ หายากไหมพืชนี้?
ไม่หายากเลยค่ะอาจารย์ อ่า บ บางที่เขาจะใช้เป็นไม้ประดับด้วยซ้ำ ซึ่ง ม อ่าไปสวนตอ่า
เออๆสวย
ตามสวนสาธารณะเนี่ยปลูกเป็นพุ่มค่ะ เขาก็จะเป็นพุ่มที่สวยงาม ดูแลง่าย ทนแล้งนะคะ
อืมอืม
แล้วก็ อ่า ไม่ต้อง ไม่ต้องดูแลเขาเยอะอะค่ะ อา แต่ทีนี้เรา ถ้าเป็นสรรพคุณทางยา ก็คือปลูกได้ทั่วไปในพื้นที่นะคะ แล้วก็จะมีทาง อ่า ตอนเนี้ยทางภาคตะวันออก หรือ อ่า ทางสระแก้ว ปราจีน ก็ปลูกได้นะคะ แล้วก็มีทางกาญจนบุรีที่แบบมีผู้ประกอบการปลูก แล้วก็ทำเป็น
อาปลูกเยอะ ๆอะนะครับอาๆ
ใช่ปลูกเยอะ ๆค่ะ แล้วก็ทำเป็น อ่า ผลิตภัณฑ์ของ ของ ส อ่า สเปรย์กระดูกไก่ดำ
สเปรย์กระดูกไก่ดำอา
ใช่ใช่ค่ะ เขามี สอง พันธุ์นะคะอาจารย์
สองพัน หมายถึงยังไง
ใช่มีสอง แบบค่ะ
ทำไม ไก่ดำ แล้วก็อะไร
ไก่ดำกับไข่ขาว <laughs> เออมีดำก็ต้องมีขาว
ไก่ขาว <laughs> ไข่ดำไก่ขาวอ๋อ
ใช่ไหมคะใช่
โอเคแล้วของ อะ สรุปกระดูกไก่ขาวเป็นยังไง ก็ก้าน ก้านมันจะเป็นยังไงขาวหรือเขียว
ใช่ค่ะก็ ล
หรือยังไง?
ก้านจะเป็นสี สีออกน้ำตาล
อา
ขาว ๆ คือไม่ใช่ดำเสียที เอ๊ย ไม่ใช่เขียวเสียทีเดียวนะ
สีมันจะอ่อนกว่านี้
ใช่สีจะอ่อนกว่านี้ค่ะอา
อา
สีจะอ่อนกว่านี้ แล้วก็
สรรพคุณเขาล่ะ
ใช่ค่ะสรรพคุณเขาจะเหมือนกัน ถ้าเป็นสรรพคุณทางยาไทยใช่ไหมคะ
อืมอือๆ
มันก็จะมีแบบพืชที่เขาสรรพคุณใกล้เคียงกัน ทีนี้ในทางยาค่ะ อ่า ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้กระดูกไก่ดำ แต่ว่าถ้ากระดูกไก่ขาว
อืม
ก็ถ้าไม่มีก็ใช้ทดแทนได้
ใช้ทดแทน
ใช่ค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ แต่เวลา เวลาทำงานวิจัยหรือเราไปค้นน่ะค่ะ เราก็จะเจอแบบว่า อ๋อ ใช้ จะนิยมใช้กระดูกไก่ดำมากกว่า
อืม
ค่ะ นิยมใช้กระดูกไก่ดำมากกว่า
โอเคครับ
ใช่ค่ะ มี สอง แบบนะคะ ท่านผู้ชม ก็คือสามารถกิ่งปักชำได้เหมือนกัน แล้วก็ของเขาก็จะก้านไม่ ข ไม่ดำ ถ้าเป็นกระดูกไก่ขาวค่ะ
อา
ลักษณะใบเหมือนกันใช่ออกน้ำตาลสีจางๆสีอ่อนๆใช่ค่ะ
ก็จะออกน้ำตาลใช่ไหม จะออกน้ำตาลอา สีอ่อนหน่อยสีอ่อนหน่อย
แล้วก็ยอด เวลาเขาแตกยอดจะเป็นสีแดงน้อย ๆ ค่ะ ถ้าเป็นกระดูกไก่ขาวนะคะอา
อา อาโอเคก็ปลูกง่ายนะปลูกง่ายใช่ไหมเนาะอาโอเค
แต่อันนี้ ปลูกง่ายค่ะปลูกง่ายปักชำก็ติดเลยค่ะอาจารย์ นี่ที่บ้านก็ปักอยู่
ก็ ใครที่สนใจก็อาจจะลองไปหากล้าพันธุ์ อันนั้นก็เอาไป ส ปัก ๆ ดิน เดี๋ยวมันก็ขึ้น
ใช่ ปักง่ายมากเลยค่ะ
อา
กิ่งต้องเป็นข้ออย่างงี้นะคะท่านผู้ชม
โอเค
ถ้า ถ จะปักดิน ก็คือจะต้องเอาข้อลงดิน เพราะว่ารากเขาจะแตกบริเวณตามข้อ
อาๆ ตามข้อ โอเค
ใช่ค่ะอันนี้ก็ หาง่ายสมุนไพรไทยนะคะ แล้วก็มีสรรพคุณประโยชน์เยอะมากเอามีอะไรบ้าง <chuckles> มีอะไรบ้างใช่ค่ะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นฤทธิ์ของกระดูกไก่ดำจริง
อะไรมีอะไรบ้างอาโบราณเขาใช้อะไรบ้างผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ๆ อะอาจารย์ เขาจะแก้ปวดเลยค่ะ อันเนี้ยคือสรรพคุณใช่แก้ปวดคลายกล้ามเนื้อ
แก้ปวดเลย เงี้ยเหรอ เอ๊ะสมุนไพรแก้ปวดที่ ที่เรามี เราใช้อะไรบ้าง ส่วนมากก็เป็นไพล
ไพล ส่วนใหญ่สรรพสรรพคุณเด่น
อา
ๆ เนี่ยจะเป็นไพลแก้ปวดเมื่อย แก้ฟกช้ำ อันนี้สรรพคุณของเขานะคะ
อาๆ ๆ
เอามาทำแบบเป็นย ลูกประคบเป็นยาใช่เถาเอ็นอ่อน
เถาเอ็นอ่อน
เถาเอ็นอ่อนจะเป็นเกี่ยวกับเส้นเอ็น
เส้นเอ็นมีอะไรอีกอะ
อาเส้นเอ็นตามข้อ
ที่เราใช้ในแก้ปวด มีเถาเอ็นอ่อน
เถาเอ็นอ่อน อ่า ถ้าเป็น ถ้าเป็นยาต้มที่เป็นยาไทยอะค่ะ ที่เป็นแก้ปวดเมื่อยบำรุงกำลังก็จะมีพวกเถาเอ็นอ่อน
อือๆ
เถาวัลย์เปรียง อา ล่ะค่ะ แล้วก็
อืม ๆ
อ่า กำแพงเจ็ดชั้น พวกม้ากระทืบโลง พวกเนี้ยค่ะ จะเป็นสมุนไพรที่เอาแก้แบบคลายเส้นเอ็น
อา
เพราะว่าเขาจะแบบบำรุงเส้นเอ็น คลายกล้ามเนื้อ อะไรเงี้ย
อืม
เวลาในตำรับยาดองเหล้าไง ที่ ที่เขาเอาไปดองอา
อามะ ม้ากระทืบโลง <laughs>
ใช่ <laughs> มีหลายแบบ มีหลายแบบ
อ๋อ โอเคอันกระดูกไก่ดำ
ใช่ค่ะอาจารย์
ก็คือ หนึ่ง ในนั้นที่มันสามารถช่วยได้ อันนี้เขา เขากินได้ด้วยไหม รับประทาน อะไรอย่างเงี้ย
ใช้ภายนอกค่ะอาจารย์แต่ในงานวิจัยใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้ใช้ภายนอก
ในงานวิจัยก็จะใช้ ส่วนใหญ่จะใช้ภายนอก อ่าเป็น
อืมอืม
สเป็นสมุนไพร แต่จริง ๆ ไม่ได้มีฤทธิ์ว่าสามารถกินไม่ได้นะคะ เพราะว่าสรรพคุณเขาคือแก้ไข้ได้ด้วย
แก้ไข้ได้
ใช่ค่ะแก้ไข้ได้ด้วย
อาแก้ไข้โอเค
ใช่ค่ะค่ะ แล้วก็
เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังครับ เผ เผอิญว่าในเรื่องของกลุ่มยา ในเรื่องของกลุ่มยาแก้ปวด
ค่ะ
แก้อักเสบเนี่ย
อืม
บางอย่างมันจะมีฤทธิ์ในเรื่องของการแก้ไข้ด้วย
ค่ะ
นะคะ เพราะว่า อ่า ในกลุ่มของกระบวนการอักเสบเนี่ย ทุกกระบวนการอักเสบเกิดขึ้นเนี่ย บางทีมันจะมีการบวม การแดงและบางทีอาจจะมีไข้ร่วมด้วย
ค่ะ
อย่างเช่น
อืม
อาจจะยกตัวอย่างครับ อย่างเช่น แบบผู้หญิงปวดประจำเดือน
อืม
บางทีมีไข้ขึ้นมาด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า ปวดท้องบิด อันนี้ก็คือปวด
ใช่
แต่ก็จะมีไข้ขึ้นมาด้วยซึ่งก็อาจจะเป็น
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นฤทธิ์ที่ข้างเคียงที่มา ก็คือสามารถลดไข้ได้นะครับฤทธิ์เสริมเข้าไป
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์ฤทธิ์เสริมค่ะอาจารย์ แล้วก็ใช้ ใช้เฉพาะที่ใช้ภายนอก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมาทำง่ายๆ
อ๋อ ส่วนมากเขาจะใช้ภายนอกกันเอ๊ะ
ใช่ค่ะ
มี มีประวัติ เขามีประวัติการกินไหมอันเนี้ย
มี มีค่ะ ที่เซิร์ชมาก็จะมีแก้ไข้ใช่ไม่ค่อยกิน
มีประวัติการกินแต่ก็ไม่ค่อยกินเท่าไร
แต่ส่วนใหญ่จะใช้ภายนอก
น่าจะไปกินอันอื่น เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอันนี้มันเหมือนเป็นฤทธิ์แบบ
ใช่
<tsk> ฤทธิ์เสริมอะ มันไม่ได้เป็นฤทธิ์หลักนะเพราะฉะนั้นถ้าฤทธิ์หลักแล้วอยากแก้ปวดจริง
ใช่ๆใช่ค่ะใช่
ๆ เอ่อ หมายถึงว่าอยากแก้ไข้จริง
อา
ก็ไปกินตัวอื่นเขาจะไม่ค่อยกินตัวนี้กันอา
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะมีงานวิจัยเกี่ยวกับตัวนี้ด้วยนะคะอาจารย์
อือฮึเขาว่าไงบ้างอาจารย์
เออ ที่เขาทำวิจัยกัน ก็งานวิจัยที่เกี่ยวกับเรื่องการคลายกล้ามเนื้อ ก็ ก็แก้ปวดไป
อา
ยับยั้งทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายก็
ทาภายนอกกับอาสาสมัคร
ใช่
อะไรพวกนี้นะ
ใช่แต่อาสาสมัคร
อา
แล้วก็มีงานตีพิมพ์ใน เพเปอร์ ต่างประเทศด้วยค่ะ ก็มีฤทธิ์สรรพคุณเยอะค่ะ
อือฮึ โอเค
อ่าแล้วก็ง่ายค่ะ ปลูกง่าย หาง่ายในบ้านเราใช่
ปลูกง่ายหาง่าย อะ เดี๋ยวถามถึงวิธีการสกัด
อืม
เพราะอาจารย์ได้ข่าวว่าอาจารย์ทำ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ ทดลองเกี่ยวกับอันนี้นะแล้วก็เดี๋ยวจะ
ทดลองใช่ค่ะ
จะให้อาจารย์พูดถึงว่า เอ๊ะ อาจารย์เอาไปพัฒนาอะไรให้ชุมชนด้วยเนาะเพราะอันนี้คือถือว่าเป็นประโยชน์ให้
ใช่ค่ะใช่
ให้แก่ชุมชนด้วยนะคะเพราะว่าเราใช้สมุนไพรที่อยู่ในครัวเรือน
ใช่ค่ะ
สมุนไพรที่อยู่ในชุมชนเนี่ย
ค่ะ
สร้างเป็นอาชีพ สร้างเป็นผลิตภัณฑ์ให้กับชุมชนได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ทีนี้เอาขั้น ถึงขั้นตอนการสกัดก่อน อาจารย์เอา เอาไปสกัดยังไงครับ?
ค่ะ ในตอนที่ถ้า ถ้าทั่ว ๆ ไปเลยเนาะ
อืม
สมัยก่อนเลยเนี่ย เวลาที่เป็นยาพวกเนี้ย เขาจะหมักด้วยเหล้า
อา หมักเหล้า
อาเหล้า สามสิบห้าดีกรีใช่การดองการดองกับการหมักก็ดึงสารสกัดออกมา
ก็คือการดองเนาะอา
แล้วก็มาทำเป็นสเปรย์ แต่ทุกวันเนี้ย ตอนเนี้ยคือหาได้ง่าย ยากแล้วค่ะ ถ้าเป็นเหล้าขาว
อา
เหล้าอะไรนะ
อาๆ
เขาก็จะเน้นเรื่องของแอลกอฮอล์
ๆๆแอลกอฮอล์ไปเลย
อา ใช่ค่ะทีนี้ผู้ประกอบการตอนเนี้ย
ไม่ใช่ไม่หายากหรอกแพงอาจารย์
อ๋อใช่
มันแพง <chuckles> เออ <chuckles>
โอเค แอลกอฮอล์ถูกกว่าใช่ไหมคะอาจารย์เออใช่ถูกกว่า
ใช่แอลกอฮอล์ถูกกว่า
แล้วก็ อ่า ก็จะมีเอามา เอา เอา มีทั้งหมักสดแล้วก็หมักแห้งนะคะแต่ว่าสูตรตอนนี้ที่
อะฮะ
ที่พัฒนาอยู่ก็กำลังดูว่าฤทธิ์ของสดกับแห้งเนี่ยต่างกันไหมในปริมาณที่เท่ากัน แต่ขออนุญาตพูดสดก่อน
อืมอือๆ
เพราะง่ายไงผู้ประกอบการก็จะเอา
อือๆ
เอากระดูกไก่ดำมาล้างใช่
เด็ดมาอย่างงี้เลย
เด็ดมาแบบนี้เลยค่ะล้างล้างก่อนล้างก่อน
เด็ดล้าง ล้างก่อนทำความสะอาด
ผึ่งให้แห้งนะคะให้สะเด็ดน้ำเสร็จปุ๊บ
อะฮะ
ก็จะมาหั่นค่ะ หั่น หั่นเป็นข้อๆชิ้นเล็กๆนะคะ
อา
อ่า ประมาณหนึ่ง หนึ่งเซนนะคะหนึ่งเซน
อะฮะ
แล้วก็หั่น ๆ ๆ ๆ เสร็จปุ๊บก็เอาไปหมัก
ซอยมันนั่นแหละเนาะใช่ไหมซอยเออ
ใช่ซอยหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ หนึ่งต่อหนึ่ง
อาโอเค
ก็คือ อ่า กระดูกไก่ดำ หนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ อ่า
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งลิตร
แอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์นะ เก้าสิบห้า เนี่ยแหละนะเก้าสิบห้า
ค่ะ เก้าห้าตอนนี้คือที่เขาหมักอยู่ใช้ อ่า เอทิลแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้อาจารย์กำลังพัฒนา
โอเค
แล้วก็เข้าแลบอยู่ค่ะว่าใน ใน ในส่วนของ อ่า แอลกอฮอล์ที่ลดลงมา ก็คือปริมาณความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ที่ลดลงมานะคะ ว่ามีสารสำคัญ มีสารสำคัญที่ดึงออกมาต่างกันไหมค่ะ
อา
อันนี้ก็อยู่ในกระบวนการอยู่ค่ะ
อาโอเค
แต่ว่าใน ใน เก้าสิบห้า เนี่ยมีอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะส่งทดสอบว่า
มีอยู่แล้วอืม
อ่า ในกรณี เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ
อืม
เก้าสิบห้า เนี่ยค่ะ อ่า มี มีความเข้มข้นต่างกันไหม ในความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ใน
โอเค
ในปริมาณที่เท่ากันใช่ตัวยาที่ออกมาเท่ากันไหมแล้วก็
ตัวยามันจะออกมา อา มันจะดีกว่าไหม
แล้วก็ฤทธิ์ค่ะ ต้อง ต้องส่งตรวจฤทธิ์ด้วย ฤทธิ์ในการเรื่องของคลายกล้ามเนื้อ
โอเค
ในการเสริมคลายกล้ามเนื้อค่ะ
โอเค
อ่า ทีนี้ผู้ประกอบการ ตอนนี้ที่ทำง่ายๆ ผู้ ผู้ฟังก็สามารถทำได้ที่บ้านนะคะ
อะฮะ
อ่า แล้วก็ไปหา ถึงว่ากระดูกไก่ดำนะคะ หนึ่งต่อหนึ่งเนาะ หนึ่งกิโล เสร็จปุ๊บ แล้วก็มาล้างนะคะ แล้วก็หมักค่ะอาจารย์
อือฮึ
ง่ายมากเลย หมักแอลกอฮอล์ เจ็ดวันขึ้นไป
นานเท่าไรเจ็ดวันอะฮะ
เจ็ดวันค่ะโดยที่
ระหว่างการหมักนี้ต้องยังไงมีการ
อ่า คน มีกวนค่ะหนึ่งครั้ง
กวนไปด้วยนะอา
หรือว่า
เหมือนยาดองเลยคุณผู้ฟัง <chuckles>
ถ้า ใช่ใช่ค่ะ ก็ไปกระตุ้นใช่ค่ะ
หมักวางทิ้งไว้แล้วก็ไปเดิน ก็ อะเดินไป
ค่ะหนึ่งคน
ว่าง ๆ ก็เดินไปคน
ค่ะ
อะไรอย่างงี้
ค่ะ
อา
ก็จะมีตอนนี้กำลังจะทดสอบว่าการคนกับการเขย่ามีผลต่างกันไหมนะคะ
อืม
แล้วก็จะดูว่าสารสำคัญต่างกันไหมนะคะแต่ว่าถ้าตอนนี้ที่ผู้ประกอบการที่ท่านทำอยู่ท่านก็จะไม่ได้คนค่ะ
อืม อืม
จะเขย่า แต่ตอนนี้ที่อาจารย์ก็คือทำคนอยู่นะคะ
โอเค
ทีนี้พอได้เจ็ดวันแล้วกรองค่ะ อาจารย์กรองใช่
อาเอามากรองก่อน
กรอง กรองเอาน้ำเสร็จปุ๊บ
กรองก็ใช้ผ้าขาวบางธรรมดานี่กรองได้นะอา
ใช่ผ้าขาวบางกรองค่ะกรองแล้วก็อาจจะกรองหลายชั้นนิดนึงเพราะว่าเพื่อให้
อา
อ่าน้ำ
ไม่ให้เศษมันออกมาโอเค
ใช่ ไม่ให้เศษออกมาค่ะอาจารย์ แล้วก็ไปใส่ตัว อ่า พิมเสนการบูรเมนทอล
อ
นะคะ ที่เป็นน้ำพิมืเสนเนาะ
ม
ก็จะมีหอมๆ ใช่ไหมคะหอมๆ
อาๆ
แล้วก็สดชื่นค่ะ
ๆ
แล้วก็ในส่วนของถ้าท่านอยากจะเติมกลิ่นอ่า
อา
เติมกลิ่น กลิ่นให้สดชื่น เพราะว่าเขาจะมี
ความจริงพิมเสนการบูรก็มีกลิ่นของเขาอยู่แล้วนะหอม
ค่ะมีหอมแล้วใช่ค่ะบางบางบางสูตรใช่บางสูตร
แต่ว่าบางทีอาจจะอยากได้กลิ่นแบบ แตกต่างอา
ใช่ค่ะ เป็นสูตรที่เป็นเอกลักษณ์
บางคนอาจอยากได้กลิ่นส้มยูซุ อะไรอย่างงี้เราก็สามารถใส่ได้นะอา
<laughs> ใช่ ใช่ ใส่ได้เพื่อ เพื่อจะให้กลิ่นเขามีความหอม แล้วก็น่า ชวนน่าใช้มากขึ้น
อา
อ่า ขึ้น ขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการใช่ค่ะ
โอเค แค่นี้ก็ใช้ได้เลยเหรออาจารย์
ใช้ได้เลย อันนี้คือเป็นเป็น
อันนี้คือแบบง่าย
โน้ตฮาวที่ง่ายๆเลยค่ะแต่ในส่วนของที่
ๆ เลยนะเออ ๆ
อาจารย์กำลังพัฒนา ก็คือจะมาเป็นสารสกัดแห้ง เป็น เป็นแบบเอามาเข้าวัตถุ
อา
อ่า เสร็จปุ๊บ แล้วก็จะมาเข้า
ทำแห้งก่อนนะเอาสารสกัดไปทำแห้งก่อนแล้วค่อยเอามาทำเพราะมันจะสามารถควบคุมโดสได้ควบคุมปริมาณยาได้อา
ทำแห้งก่อนแล้วก็ค่อยมาสกัดแล้วก็มา ใช่มาทำ ใช่ใช่ควบคุมโดสยาได้ใช่ค่ะ อันนั้นก็
แต่ว่าขั้นตอนนี้อาจจะยุ่งยาก ถ้าคนทั่วไปก็ไม่อยากทำอะซื้อดีกว่านะ
ใช่ อืม ใช่ <chuckles>
แต่ความจริงก็เราทำได้ง่าย ๆ ก็แบบนี้แหละแค่หมักแล้วก็เอาน้ำที่หมักได้เนี่ย
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
เอามาใช้เลย ความจริงไม่ต้องไปซื้อพิมเสนการบูรก็ได้ ถ้าแบบไม่ติดเย็นเนาะเพราะมันจะมีความ
อาไม่ติดเย็น
อ่า ความเย็นความหอมของเขาอะ
ค่ะใช่
ถ้าไม่ติดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้มันก็ใช้ได้เลยเออ
ก็ใส่ใช้ไปเลยใช่ๆ
ใช้ได้เลย
ใช่ค่ะ
ก็ ก็ง่ายดี
แต่เขาจะมีกลิ่นหน่อยค่ะ
ครับทีนี้อาจจะย้อนกลับไปนิดนึงเรื่องของการใช้แอลกอฮอล์เนาะการใช้แอลกอฮอล์
ค่ะ
เมื่อกี้ผมพูดว่าแอลกอฮอล์อะไรนะ แอลกอฮอล์สี่สิบ ทำไมมันแพงกว่าแอลกอฮอล์เก้าสิบห้า
เออ
ทั้งที่แอลกอฮอล์เก้าสิบห้าเนี่ย
เออ
เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์มันเยอะกว่า
ค่ะ
น่าจะแพงกว่า ความจริงครับ เพราะว่า อ่า เรื่องของแอลกอฮอล์ที่เรากินอ่ะ มันคนละเกรด มันคือ food grade มันคือของที่กินได้เพราะฉะนั้นราคาต้นทุนมันจะสูงกว่านะ
ค่ะ อืม
มันก็เลยจะ
อ๋อ
จะแพงกว่าทีนี้ก็กังวลนะ
ค่ะ
กังวลว่าเดี๋ยวคุณผู้ฟังฟัง อุ้ยถ้างั้นเดี๋ยวไปซื้อแอลกอฮอล์เก้าสิบห้าตามร้านเคมีภัณฑ์แล้วก็เอามาเจือจางแล้วก็กิน
อืม ค่ะ เจือจาง <chuckles> ไม่ได้นะคะ
เออ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าความบริสุทธิ์มันแตกต่างกันนะเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า
<chuckles> ใช่ค่ะ อืม
เอ้ย เดี๋ยวนี้ทำไมถึงไปใช้แอลกอฮอล์เก้า เก้าสิบห้าเพราะเราไม่ได้กินเข้าไปไงเราใช้ทำผิวหนังมันก็เลย
อืม อืมใช่ใช้ทาผิวหนัง
ไปใช้ เก้าสิบห้า แบบนั้นได้นะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ไงก็ตามในเรื่องของการสกัดปริมาณสารอะไรที่ออกมาเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้แอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์นะจะใช้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เก้าสิบห้าจะใช้
อืม
เจ็ดสิบ จะใช้สี่สิบ
อืม
จะใช้
ใช่
สิบ อะไร อันนี้แล้วแต่
อืมแล้วแต่
ซึ่งคำว่าแล้วแต่เนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงว่าเราต้องการสารหนึ่ง เราต้องการสารอะไรออกมา
อืม อืม
<coughs> อันที่สอง เราต้องการฤทธิ์ อันไหนที่มันมีฤทธิ์มากกว่ากันอะ
ค่ะ อืม
สกัดแบบไหนฤทธิ์แก้ปวดมากกว่ากัน
ค่ะ อืมใช่
ตอนนี้ ซึ่งอาจารย์กำลังจะทำอยู่
กำลังทำใช่ค่ะ
แต่ว่ามีงานวิจัยเราใช้แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ เก้าสิบห้า ยังไงก็มีฤทธิ์อ่าอยู่แล้ว
อืม มีฤทธิ์ใช่ค่ะ
กำลังทำเปรียบเทียบ
ทีนี้โจทย์ผู้ประกอบการบอกว่า " อาจารย์
อืม
เก้าห้า มันเปลือง
ก็เปลืองเปลืองอีกแล้ว
เก้าห้าเปลือง" ใช่ เพราะว่าอยาก อยากจะให้ทดสอบ
<coughs>
อยากจะให้ทดสอบให้หน่อยว่า ไอ้ตัวถ้าความเข้มข้นน้อยลงเนี่ย
อืม
ฤทธิ์ ฤทธิ์เหมือนเดิมไหม เพราะว่าจะได้ลดต้นทุนอา
อา ความจริงมันเป็นโจทย์ โจทย์ที่ดี
ใช่เป็นโจทย์ค่ะจะ
อ่าเป็นโจทย์แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าเป็น เป็นการตั้งคำถามที่ดีเพราะว่าการสกัดมีอยู่หลากหลาย
ใช่ค่ะ อืม
แบบครับท่านผู้ฟัง
ใช่ค่ะ
เพราะว่าการสกัดแต่แบบต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ปริมาณสารหรือฤทธิ์ทางชีวภาพ
ค่ะ
ฤทธิ์ไม่ว่าจะเป็นฤทธิ์แก้ปวดแก้ไข้
อืม
ฤทธิ์เบาหวานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันขึ้นอยู่กับวิธีการสกัดด้วยซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าสกัดแบบไหนดี
อืม
แต่วิธีที่ง่ายๆบางทีเขาก็ต้มน้ำใช่ไหม
ค่ะใช่
จากสมัยโบราณก็ไม่รู้อะไรทำยาก็ต้มน้ำ
อืมต้ม
หรือไม่ก็ใช้ในเรื่องของการที่หมักเหล้า
อืม หมักเหล้าอืม
สมัยโบราณ แต่ตอนนี้ก็เหล้าก็ไปแพง
ใช่
ก็จะมาใช้แอลกอฮอล์เก้าสิบห้า
เออเหล้าแพงใช่ค่ะ
เก้าสิบห้า ก็ยังเห็นไหม คนทำขายเขายังคิดว่ามันอาจจะแพงไป
ใช่เป็นต้นทุนที่สูงของของผู้ประกอบการ
เออมันมันอาจจะสูงไป เพราะนั้นถ้าเกิดเราเติมน้ำเข้าไปแทนแล้วถ้าลิตรมันยังเท่าเดิมเอ้ย
ค่ะ อาใช่
มันก็จะดีประหยัดขึ้น
ใช่ค่ะประหยัดขึ้น แล้วเขาก็จะลดต้นทุน
และทำให้ต้นทุนเราถูกลงไงเราจะได้ใช้ของที่ถูกลงได้ด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ นี่แหละโจทย์ที่กำลังพัฒนาอยู่ค่ะอาจารย์
อืม
อืม
ทำกับผู้ประกอบการที่ไหนครับตอนนี้
ก็อยู่ที่ ออก ออกรายการได้ใช่ไหมคะ
ออกรายการได้ ไม่ไม่มีปัญหาอะไรครับ
<chuckles> อ๋อค่ะ
วิสาหกิจเรายังไม่ไม่ได้ขายของอะไร
กับวิสาหกิจชุมชน
<laughs> เพราะตอนนี้เรากำลังบอกว่าทางมหาวิทยาลัยเราเนี่ย
ได้ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เรามีในเรื่องของการบริการวิชาการ ก็คือการที่เราลงไปชุมชน
อืม
เอาองค์ความรู้เนี่ยไปถ่ายทอด
ค่ะ
แล้วก็สร้าง
ใช่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ เดี๋ยวคุณผู้ฟังจะหาว่า เอ้ย รายการนี้มาขายของให้ใครหรือเปล่า
<chuckles>
ไม่นะครับ เรากำลังแบบกำลัง อ่า เขาเรียกว่าสนับสนุนในเรื่องของการใช้ทรัพยากรท้องถิ่น
อา
แล้วก็การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชนนะอาจารย์บอกได้ที่ไหน
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ คือเนื่องจากว่าเดี๋ยวย้อนไปนิดหนึ่งเนาะ ยังมีเวลาใช่ไหมคะ ก็อย่างมหาวิทยาลัยเราเออ
อย่าย้อนลึกนะ <laughs>
อย่า อย่าย้อนไปนาน <chuckles> มหาวิทยาลัยเราใช่ไหมคะ ก็มีบริการวิชาการอย่างที่อาจารย์
อาโครงการอะไรนะโอท็อป
อาจารย์อาจารย์บอก เป็นโอท็อป คูปองวิทย์ค่ะ
อา
เราก็จะเน้นเรื่องของวิสาหกิจชุมชนงาน อ่ากลุ่มที่เป็น
อืม
โอท็อป มีผลิตภัณฑ์ แล้วก็ อ่า นักวิจัยหรือนักวิชาการอย่างพวกเราเนี่ยค่ะ ก็ไปช่วยทางด้านให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง มั่งคั่งยั่งยืนมากขึ้นให้ผลิตภัณฑ์ยกระดับมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อา
ทำมาหลายปีละมหาวิทยาลัยเราใช่ไหมคะ
โอเค
อาจารย์โด่งก็ได้รับโครงการเหมือนกัน แต่ในปีนี้นะคะ
<chuckles>
ของอาจารย์แจงก็จะได้ อ่า ไปช่วยผู้ประกอบการที่
อืม อืม
วิสา วิสาหกิจชุมชนโคกหนองนา
โคกหนองนา
สวนไผ่หมู่ อ่า สวน อ่า สวนไผ่ไฮเทค
อืม
สวนไผ่ไฮเทคก็คือเขาเป็นวิสาหกิจชุมชนที่ปลูกสมุนไพรเยอะมากค่ะ แล้วอยู่ที่อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะอ่าอันนี้ก็ใช่ค่ะ
อืมไปเมืองกาญนู่นเลย
จังหวัดกาญเลยค่ะ แล้วก็มีการปลูกสมุนไพรเยอะหลากหลายชนิด แล้วก็มีผลิต ผลิตภัณฑ์สมุนไพรของกลุ่ม ของกลุ่มชุมชนที่เป็น
อา
อ่า วิสาหกิจตรงนี้นะคะก็อาจารย์ก็เลยไปช่วยตรงนี้ค่ะ
โอเค
ค่ะเดี๋ยวลองดูว่าผลจะเป็นอย่างไรค่ะ
อืมครับ ก็ ก็ถือว่าเป็นการแบบเพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่มผลิตภัณฑ์เนาะแล้วก็มันมีงานวิจัยอะไรรองรับบ้างนะครับ
ค่ะใช่ ค่ะใช่ค่ะ
เพื่อจะทำให้ยืนยันถึง อ่า เขาเรียกว่าประสิทธิภาพ ยืนยันถึงความปลอดภัยกับคุณผู้ใช้ได้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นบริการหนึ่งของทางมหาวิทยาลัยของเราที่เราลงไปช่วย
ควบควบคุม ใช่ค่ะ ช่วย
อ่า หาองค์ความรู้ได้ผลิตภัณฑ์ออกมานะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้การที่อาจารย์ลงไปแบบนี้เนี่ย แล้วก็อาจารย์ตั้งใจจะทำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบไหนครับ สเปรย์
ค่ะ เพราะว่าผู้ประกอบการก็ยังอยากจะทำเป็นสเปรย์แต่ว่าใช่ค่ะ
แบบเดิม
เป็น เราก็เป็นออกแบบกระบวนการผลิต อ่ากระบวนการผลิตการสกัดสารเพื่อที่จะ
อืม อา
อย่างที่เราคุยกันใช่มีมาตรฐานมากขึ้น
ให้มันมีมาตรฐานขึ้น อา
แล้วก็ลดต้นทุนนะคะควบคุมปริมาณใช่ค่ะค่ะ
ควบคุมปริมาณได้อาควบคุมปริมาณในเรื่องของการใช้ เพราะบางทีใช้เยอะไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรครับมันก็ติดอยู่ที่ผิวเราอย่างเดียวเนี่ยแหละนะอาจจะเปลืองไปเสียเปล่าๆนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่เปลืองค่ะ
แล้วก็หรือบางทีการช่วยลดต้นทุนเนาะ การเปลี่ยนแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้า ลองดูซิมันลดเป็น
ค่ะ
เจ็ดสิบ ได้ไหม
ใช่
ลดไปเหลือ สี่สิบได้ไหม
ค่ะ
มันก็จะ
ค่ะ
ช่วยลดต้นทุนให้
ค่ะ
ผู้ประกอบการ แล้วมันก็จะไปลดต้นทุนในเรื่องของการผลิต มันก็ทำให้มาขายให้เราอะขายถูกลงเออ
ถูกลงใช่
เราทำเป็น แต่ผมก็ไม่ชอบทำเท่าไร เพราะว่าหมายถึงว่าไปซื้อบางทีมันก็ง่ายกว่า
ง่ายกว่า
เพราะบางทีเราไปทำเนี่ยเราต้องทำทีละเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ทำทีละน้อยๆ บางทีมันก็ไม่คุ้ม <chuckles> กับที่เราทำแต่ถ้าอยู่ที่บ้านอะ
ใช่ค่ะใช่
อยู่แบบว่างๆทำเนี่ย มันก็ง่ายนะ เอาพืชเนี่ย
ค่ะ
อย่างที่อาจารย์บอกเอามาหั่นๆๆๆ แล้วก็หมักเลย
ค่ะ
เออ ทิ้งไว้ เจ็ด วัน สิบสี่ วัน เดือนนึงก็ได้เนาะ
ค่ะใช่
ยิ่งหมักนานสารยิ่งออกเยอะ อะไรประมาณอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แต่ก็
กำลังจะ จะเนี่ยค่ะกำลังจะทดลองว่าถ้าหมักเกิน
เออ
สมมุติว่า เจ็ด วันแล้ว สิบสี่ วันแล้วเนี่ย สารเป็นยังไง แล้วก็มีผลยังไง
อืม อืม
แต่ใน ระยะเวลามีผลนะอาจารย์
มี มีผลแต่บางทีมันก็ถือว่าอิ่มตัวแล้วอะบางทีมันก็ไม่มี
ใช่ อามันถึงอิ่มตัวใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องหาจุดสิ้นสุดมันให้ได้แค่นั้นเองครับ
ใช่ใช่ค่ะนั่นแหละ นี่ก็เป็นโจทย์ที่เราจะกำลังพัฒนา
อา
แล้วก็เรื่องของ นอกจากกระบวนการผลิตแล้ว ก็จะเป็น ฉลากและบรรจุภัณฑ์ค่ะอาจารย์เอ่อแล้วก็ในโครงการเขาก็จะแบบเหมือน
ฉลากและบรรจุภัณฑ์
เหมือนช่วยผู้ประกอบการ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
อา แล้วก็เลยทำมา สอง ประเด็นค่ะอาจารย์ค่ะ
โอเคก็ฉลากและบรรจุภัณฑ์ ก็คือทำให้ดูน่าใช้
ใช่
ทำให้ดูแบบ
สวยงามค่ะ
อ่า สวยงามเตะตาต้องใจเนาะ เราเดินไปเออ
ติดตาเออ
น่าใช้ ไม่ใช่ว่าผลิตภัณฑ์ที่แบบว่ามองดู
ใช่
เอ๊ะ จะได้มาตรฐาน ไม่ได้มาตรฐาน
อืม
อย่าให้ผลิตภัณฑ์เราเกิดความ เอ๊ะ <laughs> ใช่ไหมครับ
<chuckles>
ใครที่เป็นผู้ประกอบการนะครับ เวลาเราอยากไปคิดว่า อุ๊ย ผลิตภัณฑ์ของเราดี แน่นอนครับ ผลิตภัณฑ์ของเราอาจจะดีจริง ปลอดภัยจริง ใช้ได้ผลจริงสมมุตินะนะ
อืม
แต่ เขาเรียกอะไร บรรจุภัณฑ์ไม่น่าเชื่อถืออะอันเนี้ยมันก็ทำให้กลายเป็นว่า
อืม
คนที่เขาเวลาประสาทสัมผัสมองมาปุ๊บ อุ๊ย ไม่น่าใช้ เขาก็อาจจะไม่เอาก็ได้
ค่ะ
เหมือนเราเดินไปตามห้าง เดินซื้อของตามเชลฟ์ เอ๊ะ ผลิตภัณฑ์นี้ เฮ้ย ดูรูปมันสวยเขาทำรูปสวย
อืม
รูปอะไรดี เฮ้ย มันก็น่าดึงดูดนะนะ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่ง
ค่ะ
เขาเรียกว่าอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราลงไปทำให้ อ่า ผู้ประกอบการนะครับ ซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยสามารถแบบ
ค่ะ
อ่า เขาเรียกว่าใช้อันดับแรกเลย ใช้ประโยชน์ท้องถิ่นได้ ซึ่งในกรณีนี้วันนี้ที่เรามาพูดก็คือใช้กระดูกไก่ดำนะ
ใช่ค่ะ
เขามีกระดูกไก่แดดขาวด้วยไหม
มี ที่เราคุยกันไงใช่กระดูกไก่ขาว
มีด้วยเนาะมาเออไม่แบบทางทางที่วิสาหกิจชุมชนเขาก็มีด้วยเลย
อ๋อ เขาไม่มี เขา เขาไม่ได้เน้น เพราะว่าเขาปลูกแต่กระดูกไก่ดำแต่ปลูกพืชอื่นค่ะ
อา โอเคก็
ค่ะ
ก็ถ้าเขามีกระดูกไก่ดำอยู่แล้ว ก็ไม่น่ามีปัญหา เพราะมันก็โตง่ายอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ โตง่าย ปลูกง่ายขยายพันธุ์ง่ายค่ะ
เออ อันนั้นอาจจะอีกโครงการวิจัยหนึ่งนะอาจารย์กระดูกไก่ขาวเทียบไปด้วยเออ
ใช่ <chuckles> เอามาเทียบเนาะ อา
เอามาเทียบกัน เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นพืชที่ใช้ทดแทนกันได้
ค่ะ
ถือว่าเยี่ยมเลยนะมันก็จะสามารถมี
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่ามีสมุนไพรทดแทนกันได้นะครับ
อืมใช่ มีฤทธิ์
อัน เนาะ ก็หนึ่งใช้สมุนไพรที่อยู่ในท้องถิ่น สองก็คือพัฒนา อ่า ผลิตภัณฑ์ในชุมชนนะ ให้มีความแปลกใหม่
ค่ะ
มีงานวิจัยรองรับนะครับเพื่อที่จะใช้ในเรื่องของการเอาไป
ค่ะ
อ่า ขายให้ผู้บริโภค
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ แล้วสุดท้ายก็ไอ้เรื่องของงานวิจัยเนี่ยแหละที่มันจะช่วยในเรื่องของทำให้ศักยภาพนะ ศักยภาพทางด้านความรู้ทางด้านการวิจัยของประเทศไทยอ่ะมันก้าวหน้าขึ้นไปนะสุดท้ายก็รายได้ของชุมชนก็จะเราคาดหวังไงใช่ไหมเพราะอยู่ในโครงการอยู่แล้ว
อืม ค่ะใช่ อืมชุมชน ใช่ๆใช่
ผมพูดได้ไม่เป็นไรว่าผมก็ทำโครงการคล้ายๆกับอาจารย์แจงเดี๋ยวทำคนละตัวนะ
เออ ใช่ <chuckles> ค่ะ
ก็เราก็มุ่งหวังว่าพอเขามีผลิตภัณฑ์ใหม่เขาก็ได้รายได้เพิ่มขึ้นอ่า
ใช่ค่ะ
แน่นอนครับ เพราะถ้าใครที่เป็นผู้ประกอบการคงจะรู้ดี ต้องหาสินค้าใหม่ๆมาขายอยู่เรื่อยๆ
อืม อืม
ขายตัวเก่าไปอ่ะ ตอนแรกๆมันก็จะสูงขึ้น หลังๆไปมันก็จะลดลงอ่ะ
อืม
เพราะว่ากระแสนิยมก็จะตก ก็จะตกลง
ใช่
แล้วก็เขาเรียกว่าไงนะ ก็ต้องหาตัวใหม่ๆ
อืม
ป้อนเข้าไปในตลาด ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นอันหนึ่งที่อาจารย์แจงทำ
ค่ะ
ถือว่ากระดูกไก่ดำเป็นอีกพืชหนึ่งนะ ก็ถือว่าวันนี้เราก็ทางคุณผู้ฟังก็รู้ว่ากระดูกไก่ดำเราสามารถเอามาใช้ในเรื่องของการแก้ปวดได้
ค่ะ
แก้ไข้ได้ แต่ส่วนมากใช้แก้ปวดใน
ค่ะ แก้ปวดภายนอก
การทาภายนอก
ใช่ค่ะเป็นสเปรย์ฉีด
อ่า
ๆๆอืม
นะ นอกจากไพลที่คุณผู้ฟังรู้จักบางคนแพ้ไพล
ใช่
คำว่าแพ้หมายถึงว่าบางทีร้อนอ่ะ
อืม
เขาไม่ชอบร้อน
ใช่
แต่อันนี้มันไม่ร้อน
อา ใช่ค่ะ
อ่า แต่อาจจะ
คือ
เรียกอะไรนะอาจจะมีอันนึงที่เพราะว่ามันใช้แอลกอฮอล์
จะไม่ร้อน
เพราะบางคนที่ใช้แอลกอฮอล์เนี่ยอาจจะแพ้
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็อาจจะใช้ไม่ได้ ไม่ใช่แพ้กระดูกไก่ดำ <laughs> แพ้แอลกอฮอล์
อืม ค่ะ
อาจารย์อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะ
ค่ะเราต้องไประเหิด
ปรับเปลี่ยน
ระเหยแอลกอฮอล์
อ่า อาจจะต้องมีการระเหยแอลกอฮอล์ออก
ใช่
แล้วก็ปรับรูปแบบใหม่ให้มันมีแอลกอฮอล์เหลือน้อยลงหรือไม่มีเลย
ค่ะ อืม ปรับรูปแบบ ค่ะ
ก็อาจจะดีต่อผู้ใช้ได้
ใช่ค่ะ
นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ เรื่องราวที่เรามานำเสนอก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะครับ แล้วก็เราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังใหม่นะครับ ในสัปดาห์หน้าทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีนะครับ สำหรับท่านใดอยากรับชมรับฟังติดตามย้อนหลังได้นะครับ ทางแฟนเพจ Facebook เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ YouTube Channel และ TikTok นะครับ ทางช่อง อาร์ เอ็ม ยู ที ที Radio นะครับ วันนี้นะครับสำหรับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังนะครับ ผมอาจารย์โด่งและอาจารย์แจงพร้อมด้วยทีมงานทุกท่านขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สมุนไพรไทยภูมิปัญญาทรงคุณค่าของไทยทางเลือกใหม่ของคนรักสุขภาพก้าวทันกระแสการดูแลสุขภาพและความงามที่ยั่งยืนในยุคดิจิทัลด้วยศาสตร์สมุนไพรไทยโดยแพทย์แพทย์แผนไทยและผู้เชี่ยวชาญพร้อมนวัตกรรมและงานวิจัยจากคณาจารย์คณะการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีในรายการ Health Me Herb พบกันทุกวันพุธเวลา สิบสี่นาฬิกาทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุราชมงคลธัญบุรี